เฉลิมฉลอง 200 EP ก็มาดิครับ พบกับตลกรุ่นพี่หม่ำเท่งโหน่ง
คุณย่า
คุณย่า
ย่าเลย
ย่า
ย่าจ๋า ย่าจ๋า
เป็นอะไรครับเป็นอะไร น้องเป็นอะไรครับคุณน้อง
ปูไม่ได้ มันเล่นไม่ค่อยเข้ากันหรอก ไอ้นี่ก็ฮาแล้วเอาใหญ่เลย
เป็นอะไรครับเนี่ย
น้ำซุปตีจมูกครับ
เอาออกเถอะกินแต่ปลาร้าจนจมูกเสียหมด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 จมูกเสียหมดแล้วนี่ ว่าอย่างเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้า
ผ้าใบ
กางเกงใน
ขอบย้วย
เนี่ยประมาณเนี้ย
แก๊งสามช่ามาทั้งที 3 ทุ่มครึ่งหาแน่แม่จ๋า
ใครปอกไข่ใครปอกไข่ร้านขนมจีนแม่มาลา
ผมเอง
โอ้ไปนั่งปอกไข่ระดับเจ๊เทิงนี่นะ
ทำไมหนักกว่าพ่อพ่อพ่อเหรอ
ลองดูไหมคะ
แม่เจ๊แค่บางคนก็ใส่เสียวเนี่ย เดี๋ยวนะ
มันต้องแบบนี้ หม่ำยังเก่งเหมือนเดิมว่ะเฮ้ย
อะไรใคร